สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ เมื่อเช้าเนาะก็รีวิวตู้ตัวนี้ไปนะ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะ ยังไม่ได้ลงคลิปลงจากคลิปฝายนะ ว่าผมบอกจากคลิปฝายบอกจากคลิปที่รีวิวนะ ว่าจะลงคลิปฝายก่อนแล้วค่อยลงคลิปตู้ตัวนี้นะ แต่คลิปนี้ก็จะลงหลังจากตู้ตัวนี้เหมือนกันนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่นะ ผมทำตู้แหลมเนาะ คือผมวัดขนาดเท่ากันกับอันนี้นะ ฝาหน้าฝาหลังนะ แต่ฝาบนก็จะยึดเท่าๆกันนะ เพราะว่าอันนี้มันกว้างประมาณสิบ สิบแปดมั้งเนาะ สิบแปดเซนนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปในคลิปฝายเนาะว่า ใบเลื่อยจิ๊กซอว์หักเนาะ ด้วยความซุ่มซ่ามแล้วก็ความที่ไม่แน่นอนนะครับ ก็สั่งใบเลื่อยมาใหม่ ใบเลื่อยตัวใหม่ก็น่าจะแรงจัดนะ ตัดเป๋ซ้ายเป๋ขวานะเนี่ย ดูก็ไม่ตรงนะครับเนี่ยนะ ผมก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ตรงก็เรื่องของมันนะ เราไม่ได้ทำขายเนาะ เราทำใช้เองนะ เพราะว่า เดี๋ยวก็ซื้อไอ้นี่นะ เออเขาเรียกอะไรนะ แดมเนาะ เดี๋ยวก็ซื้อแดมมาเก็บงานเหมือนเดิมนะ นี่อันนี้ก็เลยจะซื้อแดมนะ ไม่รู้ว่าตังค์จะพอเหลือซื้อไหมนะ เดี๋ยวก็ซื้อสีซื้ออะไรมาทาทั้งตู้เม็ดโลแล้วก็ตู้เสียงกลางตัวนี้แล้วก็ตู้แหลมตัวนี้อีกนะ แหลมตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะเอาแหลมห้านิ้วใส่นะ แต่คิดไปคิดมาเอ้ยถ้าว่ามันห้านิ้วเดี๋ยวซื้อแบบนี้ซื้อตู้แบบนี้ใส่ดีกว่าแล้วเอาไว้ใช้กับกลางแจ้งเนาะ เออแต่ว่าของรถยนต์อ่ะ ผมจะเอาเป็นตัวนี้ใส่นะ เพราะว่าก็บอกไปในคลิปที่รีวิวตัวนี้แล้วว่ามันตู้มันเล็กนะ มันแคบ แล้วผมก็เน้นปริมาณไม้อัดที่ว่าดีที่สุดอะแล้วคราวนี้มันก็เกิดปัญหาว่าใส่ไม่ได้นะ ก็เลยจะทำตู้ใส่ตัวนี้ต่างหากนะ นี่ เอฟ ซี ก็มองเอานี่เหลือๆนะปริมาตรนะ ยึดน็อตยึดอะไรได้สบายนะครับนะ ว่าผมเน้นความกว้างความสูงก็เท่ากับตัวนี้เลยนะ แหลมตัวนี้ก็ไม่ใช่ของมันนะเนี่ยนะ เป็นแหลมนะ ที่พ่อเลี้ยงคนเก่าเขาให้มานะ ก็มันจะดอกเดิมมันอะมันจะเท่ากันกับใครดูคลิปที่แล้วอะย้อนไปดูที่ผมหันแพนตู้สิบสอง สองดอกอะมันยังมีแหลมตัวหนึ่งอยู่แหลมตัวออกใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากหรอกตัวเล็กตัวแต่ว่าตัวใหญ่กับตัวนี้เล็กแต่ว่าเล็กกับตัวนี้ แหลมตัวนั้นแหละจะเป็นแหลมของเดิมของตู้นี้นะแต่ผมคว้านไงว่าอันนี้มันไม่มีตู้นะคว้านเอานี้ใส่เอามาทาบแล้วมันได้นะเดี๋ยวจะซื้อใส่อันนั้นใหม่เนาะเพราะว่าตอนนั้นที่คว้านใส่ตอนนั้นคือในตอนนั้นก็คือยังซื้อดูซื้อของไม่เป็นจาก Lazada นะ ก็เลยคว้านเอาใส่แล้วก็ว่าใช้กับกลางแจ้งนะครับเนาะเนี่ยเก็บไว้นานฝุ่นขึ้นเลยนะ นะก็มาต่อตรงนี้นะเดี๋ยวจะ ใช้นะครับใช้กับแหลมนี่แหละนะเอาแหลมนี้ยัดใส่นะ ก็คือในความคิดของผมคือผมจะ ย่น เขาเรียกนะ ขนาดตู้ตู้มันได้เล็กอยู่แล้วนะแต่จะทำเขาเรียกนะจากหน้าไปหลังนะนี่เขาเรียกว่าจากหน้าไปหลังเนาะผมจะทำเล็กเล็กเท่าประมาณนี้เลยนะ แล้วผมก็จะทำ เขาเรียกนะ ไม้แผ่นล่างเนาะอันนี้แผ่นบนอันนี้แผ่นล่าง ของแหลมตัวนี้นะผมจะทำยาวๆหน่อยแล้วผมจะยึดยึดน็อตซ้ายขวานะ นะในความคิดนะ จะทำยึดน็อตซ้ายขวาหน้าหลังก็สี่ตัวนะโดยประมาณเนาะ ก็คือทำให้มันติดกันเลยอะนะอันนี้ ถ้าวางแล้วถ้ามันแบบ เอียงซ้ายเอียงขวาก็จะคว้านรูแล้วก็เจาะฝัง น็อตตัวนี้ลงไปนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำสำเร็จดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อเอ่อกาวนะซื้อ ไอ้แดมเนาะกาวแดมนะมาเก็บขอบเก็บมุมนะที่ตัวเองทำ เป๋ไปเป๋มานะครับนะ ก็จะยึดน็อตให้มันดีๆเนาะ ถามว่าทำไมผมนึกไม่ทำให้มันเสร็จเลยคือมันเมื่อยนะไขน็อตนะครับนะ ใช้สว่านก็แรงแรงเกินนะ เอาสว่านไขนี่กระจุยมันละไม้พวกนี้นะครับ ผมผมมันเป็นสว่านบอสตัวใหญ่ไงไม่มีตัวเล็กนะ นะก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ นะไม่รู้จะพูดอะไรนะเวลาว่างๆก็รีวิวให้ชมเลยแล้วกันนะ ครับผมก็คงต้องไปแหละนะครับนะก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วย ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ